ไปเที่ยวแถวๆกรุงเทพนะครับ นะอันนี้ภาคอีสานหรือเปล่า อืมที่ที่เมืองเลย
อืม
สวยงามงามบองามบอใหญ่มาก โอ้โห ชอบเลยอ่ะ เสียงดังกรุณาห้ามเสียงดังนะครับมาที่นี่ดูพระอาทิตย์ตกเลยนะครับเออและนี่ก็ดังมากข้างหลังก็เห็นไหมครับ สวัสดีครับลุงยูเกาหลีนะครับทุกคนอ่า วันนี้ก็จะ ไปเที่ยวแถวๆกรุงเทพนะครับผมก็ได้ว่าคือห้างไอคอนสยามก็เปิดมาแล้วแล้วผมไม่ค่อยมาที่นี่เลยเนี่ยก็เลยก็วันนี้ก็ผมจะไปห้างไอคอนสยามด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็อากาศดีอยู่ อ่าวันนี้ก็อากาศดีอยู่นะคะว้า ดีจริงๆเลย ร้อนจะชอบมากเลยนะครับร้อนจะชอบมากจริงๆกำลังจะไปกินข้าวนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวแถวอารีนะครับ กำลังไป อ่าร้านอาหารนะครับแถวแถวอารีก็มีหลายซอยด้วยก็เลยก็ต้องดูดีๆนะครับถ้าไม่ใช่ก็คือลงทางเลยอ่ะลงทางง่ายๆเลย โอ้โหร้านอาหารบนถนนเยอะมากค่ะ ขายอาหารเยอะมากเลยนะครับน่ากินมากทุกอย่างเลย มีผลไม้ด้วย
I don't got enough time to get it off of my mind. Get it off when I'm all in, so fake, focusing line. In and now I feel new. I know how to get loose. Slipping out of these shoes, these old Vans, grown man, and I'm getting bigger. Been so, been so, been so right. Sleep all day, but it takes all night. Spend my week, I spend my life. I don't want breaks, I wanna take flight. I don't want money, I wanna be free.
โอเควันนี้ก็สั่งอาหารไทยหมดแล้วนะครับดูสิครับอืม ต้องกินส้มตำทุกวันทุกวันเลยแล้วก็เอ่อลาบหมูต้มยำทะเลแล้วก็ปีกไก่ทอดแล้วก็ของย่างนะครับที่ผมชอบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วต้องกินกับอันนี้ข้าวเหนียว โอเคหิวมากละเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ ข้าวเหนียวก็ต้องนี่ครับ กำมือกำมือกำอย่างเงี้ยเออนี่แหละก็สองสามคำก็จิ้ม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  ใช่ไหม ก็ อืม โอ้ย ส้มตำปู อันนี้มั่วส้มตำสวนนะครับตำสวนครับ อืมต้มยำ ต้มยำทะเล ว้ายเพื่อน
ตรงนี้ดีไหมคะเพราะว่าตรงนี้เก้าอี้ชนกัน
โอ้โห กรอบด้านในก็นิ่มนุ่มๆเลยทุกคน เรียบร้อยหมดแล้วนะครับกินหมดแล้ว กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเดี๋ยว ผมจะไปดูห้างนะครับ ธนบุรีดีไลท์อันนี้ก็พอขายอาหารอาหารโบราณของไทยหรือเปล่าใช่ไหมคะ เออ เนี่ยขนมเบื้อง ขนมเบื้องก็มีขนมเบื้อง ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายแบบหลากหลายด้วยนะครับ
โอ้เส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรมีอะไรครับเจียวด้วย เต็มเรื่องนะครับร้านเต็มเรื่องด้วย ว้านี่มันดูแบบดูแบบโบราณมากอ่ะดูแบบโบราณมากเป็นไทยไทย traditional ตลาดตลาดโบราณมากเลยค่ะตลาดโบราณมาก เสื้อผ้าโบราณ อ๋อคนไทยคนไทย
อันนี้ มันมีเรือด้วยไม่สวยดี ก็สวยดี
อันนี้เป็นที่ใส่นก
Northern Region ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคเหนืออันนี้มันภาคอีสานหรือเปล่า
อืม
ที่ที่เมืองเลย
อ่า
สวยงามงามบองามบอ แม่มาลัยชื่อแม่มาลัยนะครับนางกวัก
ใช่
อ๋อเงินเข้ามาเข้ามาเข้ามาอีก ใหญ่มาก โอเคทุกคนถึงห้างไอคอนสยามแล้วนะคะไอคอนสยามดูสิครับไอคอนสยามจะ ใหญ่มาก โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เห็นไหมครับทุกคนห้างใหญ่มากจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้ผมไม่ได้คิดว่าใหญ่ขนาดนี้ โอ้ไอคอนสยามนะคะไอคอนสยามออกแบบสวยมากค่ะออกแบบก็เออ เนี่ยเท่มากเลยอ่ะมันทันสมัยจริงๆเลยนี่มันที่เกาหลีก็ห้างใหญ่ๆมีนะครับเปรียบเทียบกับ ไอคอนสยามก็ผมคิดว่าไอคอนสยามมันใหญ่มากกว่าแล้วก็กว้างมากกว่าแล้วก็เออเท่มากกว่าด้วยออกแบบสวยมากกว่านะครับ เออขึ้นเรือมาได้นะครับเพราะว่าท่าเรือก็อยู่ตรงเนี้ย นี่ไงเห็นไหมครับตัวนี้ก็มันเรือไปมาไปมาไปมาอยู่อ่านี่ของของโรงแรมเลยอ่ะจริงแล้วตอนกลางคืนก็ที่นี่สวยมากนะครับมีไฟเยอะๆแล้วก็สว่างด้วยโอ้ยจริงๆแล้วมันนี่ไงพัฒนามากแล้ว
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning the day is gone.
เข้ามาแล้วก็งงอยู่
And sometimes I take a walk, then I forget about the clock.
วันนี้เป็น
I
ชั้นหนึ่ง เฮ้ยชั้นนี้เราก็มาเสี่ยงเงินเยอะๆแน่ๆนะครับอยากซื้ออะไรทุกอย่างเลย
อยากเหมือนกัน
ฮะ
อยากเหมือนกัน
เอาอะไรเหรอคะเอาลุยวิตตองเหรอคะ
โอเคค่ะใกล้วันเกิดพอดีเลยรู้สึกว่า
อ๋อยังไม่ถึงเลยเหรอคะยังไม่ถึง
รู้สึกว่าใกล้แล้วอ่ะ
เออใกล้แล้วแต่ยังไม่ถึง
อีกแป๊บ
ห้างใหญ่มากก็เลยผมคิดว่าที่นี้ถ้าไม่มีแผนที่ก็เออลงทางแน่ๆนะครับ
Now I've been too many places and won so many races.
เค้กมะพร้าว
I was a child, yeah.
ก้อนนะครับ
But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just
เวลา มากินสตาร์บัคที่ไทยก็ชอบกินเค้กมะพร้าวนะครับเพราะว่า เกาหลีไม่ค่อยมีอ่ะเค้กมะพร้าวที่ไทย ที่สตาร์บัคอร่อยดีชมไปได้ด้วยนะครับทุกคนสุดยอดเลยสวยมากให้ดู มันก็มีเห็น ตึกมหานครนะครับ อร่อย
ที่อื่นมันไม่มีแบบเนี้ย
ไม่มีไงเพราะว่ามันมะพร้าวไม่ค่อยมีไง
ที่อื่นเขาจะใส่กลิ่นมะพร้าวเกินไปอ่ะ
เข้ามาที่ร้านลบนะครับแต่ไม่เห็นมีขายหนังสือเลยนะครับ ไม่มีขายหนังสือเลย ไอ้คนเสียไม่มีร้านหนังสือมั้งโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้ก็ทำคนนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับชั้นห้านะครับ
เริ่มมาโกรธ
ถึงร้านหนังสือนะครับแต่ตลกมากเลยอ่ะร้านหนังสือ <laughs> นี่หนังสือเกาหลีด้วยเนี่ย อันนี้ก็มีภาษาเกาหลี อันนี้ก็ภาษาเกาหลีอันนี้ก็ภาษาเกาหลีตอนนี้มีหนังสือเกาหลีมาแปลภาษาไทยอยู่มาก อันนี้ก็หนังสือเกาหลีอ่ะคนเกาหลีมาที่ไทยแล้วก็เจอหนังสือเกาหลีเยอะมากเลยครับมาในรูปแบบของคำว่าแป๊บนะ แป๊บนะแล้วก็อะไร
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาแป๊บนะเดี๋ยวมา
เรื่อง
โอเคเรียบร้อยละซื้อหนังสือไทยด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่ย้ายไปที่อื่นนะครับเอ่อตอนนี้กี่โมงละ เกือบก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับต้องรีบไปนะครับ ไอคอนสยามบายบายถึงแล้วนะครับที่นี่ก็เอ่อท่ามหาราชนะครับโอเคจะไปก่อนนะครับ นี่ ถ้ามาหาแล้วก็คนวัยรุ่นชอบมาเที่ยวที่นี่เพราะว่ามีร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารก็น่ารักน่ารักอยู่มากไม่ได้มานานเลยจริงๆเนาะสองปีกว่าแล้วโอ้โห
ม่วงยักษ์ม่วงยักษ์
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วก็ก็ส่งแล้ว ห้า ตรงนี้นะครับ ห้ามเสียงดังกรุณาห้ามเสียงดังนะครับอ๋อ อ่ามาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่วัดอรุณนะครับ
Later.
มาที่นี่ดูพระอาทิตย์ตกเลยนะครับเออร้านนี้ก็ดังมากข้างหลังก็เห็นไหมครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. She at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe at the getaway. Shimmy, shimmy, yeah, I got the semi four weight. Don't step out the line like this a probate. You hit the line and try to locate. This for the time, got time for no day. War. Too many, I'm going. Too crazy, and I got bad ones and they ready.
โอเคทุกคนพระอาทิตย์ตกหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วดูสิครับวัดอรุณข้างล่างก็มืดมืดแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับก่อนนะครับว่าสวยมากเลยนะครับถ้าใครๆมาเที่ยว bangkok ก็กรุงเทพก็ต้องดูอันนี้ก่อนต้องดูชมวิวนี้ก่อนนะครับโอเคจะกลับก่อนกลับ
No, I don't mind. The room is spinning, but I feel fine. Oh my, oh my. Chandelier, limousines. Really think I'm seeing things. Read the line in mid between. Yellow light, I gotta speed up. Get home to a cold shower.
เที่ยวของวันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ไปดูห้างไอคอนสยามแล้วก็มาดูชมวิวพระอาทิตย์ตกที่วัดอรุณนะครับสวยมากสวยมากถ้าใครมาเที่ยวเมืองไทยก็ห้ามพลาดนี่นะครับห้ามพลาดถ้าพอใจคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยแล้วก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับทุกคนให้กำลังใจผมเยอะๆเลยนะครับครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก็นะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like summertime. Obsessive nature, not a world mine. The room is spinning, but I feel fine. Oh my, oh my. One, two, three, four, five, six.